มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับ และกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กัน เช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไร ไปดูกันเลยนะครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand ที่เกี่ยวกับพลังงานนะครับ หุ้น SCG นะครับ หรือว่าบริษัท สหโคเจน Public Company Limited นะครับเขาทำที่ชลบุรีนะครับตัวนี้ครับผม ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดย SCG นะครับ เป็นบริษัทที่ดำเนินธุรกิจผลิตไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำในเขตสวนอุตสาหกรรม เครือสหพัฒน์ศรีราชาโดยใช้เทคโนโลยีพลังงานความร้อนร่วมนะครับ ปัจจุบันมีการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ 214 เมกะวัตต์ แล้วก็ไอน้ำอยู่ที่ 96 ตันต่อชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้ยังมีการดำเนินธุรกิจพลังงานหมุนเวียนจากเชื้อเพลิงชีวมวลนะครับ 2 โครงการณสวนอุตสาหกรรมสหพัฒน์ลำพูนนะครับ ผลิตกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 9.6 เมกะวัตต์ แล้วก็ไอน้ำอยู่ที่ 25 ตันต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ยังมีที่อำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับกำลังผลิตการไฟฟ้าอยู่ที่ 7.5 เมกะวัตต์นั่นเองนะครับ โดยตัวรายได้นะครับโอ้ลดลง 5% year on year เมื่อเทียบ Q3 2023 กับ Q3 2022 นะครับ ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 115% year on year นะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น 24% year on year ตัวสินทรัพย์ลดลง 2% year on year รายได้กำไรดูทรงๆไม่ค่อยดีนะครับ PE ยังไม่มีนะครับ ก็ต้องรอการพลิกฟื้น turnaround แรงๆนะครับ ถึงจะมี PE ปรากฏได้นะครับ แต่ถ้าเทียบ Asset ที่มีนะครับ PV Book Value แค่นี้ได้ 1.13 เท่านะครับ เข้าราคานี้ก็ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 1.13 เท่านั่นเองนะครับ ถ้าเทียบ Asset ที่มีนะครับ D ratio ตึงๆ อยู่ที่ 1.31 เท่านะครับ ถ้า D ratio หนี้สินทุนมากกว่า 2 ก็เหนื่อยหน่อย 1 น้อยกว่า 1 ก็ถือว่าดีงาม เคสนี้ 1.3 เท่าก็ตึงๆ อยู่นะครับ ยิวปันผลมีมาให้เล็กน้อยที่ 1.4% ต่อปีนะครับ ผู้ใดสนใจหุ้นเรื่องของพลังงานนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมหุ้น SCG กันได้ก่อนลงทุนครับในธีมพลิกฟื้น turnaround นะครับผม แต่ถ้าผู้ใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame มันเพื่อนๆที่เล่น Time Frame มันก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อน ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำกันยาวๆ แท่งไม่สูงมากนะครับ เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง Time Frame Week นะครับที่ไม่ได้ strong มากนะครับผมเป็นลักษณะกึ่ง sideway ด้วยซ้ำนะครับเพื่อที่เล่น Time Frame Week ตามเทคนิคก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรก และก็ต้องถือไปอ่อนรอสัญญาณออกนะครับ ตอนที่ MACD เส้นน้ำเงินตัดแดงลงแล้วครับ แล้วก็ปรากฏแท่ง histogram สีแดงแท่งแรกก็ขายได้เลยทางเทคนิคนะครับกำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ภาพระยะสั้นนะครับ Time Frame Day พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำได้ 3 แท่งเป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อได้ 3 วันแล้วครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day ก็ต้องเข้าซื้อตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกแล้วก็ต้องถือไปก่อนทางเทคนิคนะครับ ก็เทคนิคนี้ก็อาจจะนำไปปรับใช้ได้ทุก time frame นะครับ แต่ต้องมีวินัย mindset money management ที่ดีนะครับ การทำตาม indicator และ time frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัดนี่ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ